เซิร์ชครับ
เซิร์ช
แต่จริงๆเวลาตอนเขียนนะเขียนทอ
เชิดเขียนเหมือนเชิด
ทหารรอเรือคือทอทหารรอเรือเมื่อควบกล้ำมันเป็นตัวควบกล้ำไม่แท้จะออกเสียงซอโซ่
อ๋อ
ก็เลยใช้ชื่อ ต้องอ่านว่าเซิร์ชครับ
อ่ะมาก็เข้าเรื่องกันดีกว่า อ่ะพี่เอกชัยค่ะล่าสุดเหมือนมีข่าวว่าเรากับพี่ยิ่งยงทะเลาะกันเพราะว่าพี่ยิ่งยงไม่ยอมมาเล่นหนังเรื่องเซิร์ช
พี่ตกใจนะเนี่ยข่าวเนี้ย
เออ
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังพูดภาษาใต้
ค่ะ
แล้วก็เป็นหนังที่เป็นเรื่องของความเป็นพื้นเพของวัฒนธรรมปากใต้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณยิ่งยง
ค่ะ
เขาพูดใต้ไม่ได้
อ๋อ
แล้วก็ไม่เป็นประเด็นที่มันจะเกิดขึ้นได้เลย ผมไม่กล้าทะเลาะกับนักร้องหน้าเหมือนงูเห่าหรอก
เออจริง
จริงๆก็ไม่ได้มีติดต่อไม่ได้อะไรกันใช่ไหมคะ
ก็คุยกันอยู่ตลอดมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้
ๆเออ ค่ะจริงๆมีการจีบให้เขามาเล่นหนังของเราจริงๆไหมคะ
เคยคุยกันตั้งแต่ตอนแรกๆ
อืม
เคยคุยตั้งแต่ตอนแรกๆคือตอนแรกๆเนี่ยกะว่าจะทำให้มันเป็น comedy
ค่ะ
แต่ตอนหลังๆเนี่ยพอบทมันเสร็จมาแล้ว มันเป็นหนังจริงๆอ่ะมันเป็นหนังเกี่ยวกับเรื่องงานวัฒนธรรมก็เลยคิดว่าไม่เหมาะก็เลยไม่ได้ให้เขาเล่น
เออ จริงๆเป็นเราเองที่ไม่ได้เลือกเขาแต่
ไม่ให้เขาเล่นไม่ชวนเขา
ใช่ใช่ใช่
เขาไม่ได้ปฏิเสธอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่คือยิ่งยงกับผมกินข้าว ถ้วยเดียวจานเดียวช้อนเดียวกันอยู่แล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันคงไม่ใช่ประเด็นหรอก
ค่ะจริงๆซีเรียสกับข่าวที่ออกมาไหมพี่ว่าทะเลาะกันมันอาจจะมีปัญหากัน
พี่เอกยังไม่รู้เรื่องเลย
อืม
ยิ่งยงเป็นไปไม่ได้และชีวิตนี้ทั้งชาติเนี้ยเป็นไปไม่ได้ที่จะทะเลาะกับพี่เอก
เออ
เป็นไปไม่ได้เลย
ค่ะ
ครับ
ความสัมพันธ์ยังมีกันอยู่ใช่ไหมคะ
อะไรนะฮะ
ความสัมพันธ์ยังมีกันอยู่
เขาส่งไลน์ทุกวันส่งรูปโป๊มาให้พี่ทุกวัน
เออ
เขา
จริงๆ
อันนี้คือสนิทกันมากเลย
เคยคุยกันไหม
ก็รูปเดี๋ยวพี่ให้ดูในไลน์ก็ได้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
แสดงว่าพี่ยิ่งยงก็ไม่ได้เอาประเด็นนี้มาบอกพี่เอกว่าเอ้ยมีข่าว
ไม่มีเขาคงไม่ ได้มาคุยกับพี่เอกอะเรื่องนี้จริงๆแล้วไม่ได้คุยเลย
ค่ะ
แล้วพี่ก็ กล้าพูดได้เลยว่า แผ่นดินกลบหน้าชาตินี้ทั้งชาติยิ่งยงไม่กล้าทะเลาะกับพี่
เป็นบุญคุณกันหรือว่ายังไงครับ
มันไม่ใช่มันเป็นเพื่อนรักกันน่ะยังไม่ได้ใช้เมียคนเดียวกันนั่นเอง แต่ในทางปฏิบัตินะไม่ได้ใช้เมียแต่ในทางภาษานี่เมียเขาอะพี่เรียกว่าเมียพี่
เออ
พี่เรียกเขาว่าพี่คุณสามีเมียเขาเป็นไปไม่ได้เลยเป็นไม่ได้เลย
เออ
หลังจาก
เป็นไม่ได้
คือตอนนี้
ทราบข่าวแล้วจะมีไปคุยกับพี่ยิ่งยงไหมคะ
อะไรนะครับ
หลังจากทราบข่าวแล้ว
เดี๋ยววันนี้จะคุยกับเขาเลยจะคุยกับเขาเลย
เออจะถามไหมว่าเอ๊ะมันมีข่าวมาเราไปตอบที่ไหนหรือเปล่าอะไร
จะใช้คำว่ามึงเป็นเหี้ยอะไรกันมันเป็นข่าวขึ้นมา
<laughs> เออ
หลังจากที่เปลี่ยนพี่ยิ่งยงแล้วเอาใครมาแทน
ไม่เรา ไม่มีเลยครับเพราะว่าไม่ได้ใช้คนภาคกลางเลย
อ๋อ
คนภาคกลางไม่มีตัวละครภาคกลางเลย
ค่ะ
ก็ตัวละครที่มีชื่ออยู่แล้วในประเทศไทยอย่างคุณวินัยไกรบุตรอย่างเงี้ยก็เป็นคนใต้อยู่แล้วเพราะเป็นหนังที่พูดภาษาใต้ครับผม
อ่า อ๋อ
พี่เอกก็คือตอนนี้หันจะมาทำหนังเป็นจริงจังเหรอครับ
คิดว่าตัวเองทำวงดนตรีมาถึงในช่วงหนึ่งแล้ว แล้วก็มันถึงที่สุดของมันแล้ว แล้วก็วันนี้อยากจะให้ลูกให้หลานให้เด็กรุ่นหลังๆ ให้คนยุคหลังๆ ได้เข้าใจคำว่าเซิร์ดซึ่งเป็นอัตลักษณ์และความเป็นตัวตนของคนปากใต้
อืม
และมีพระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวทรงรับสั่งกับมโนราพุ่มเทวาเมื่อตอนที่พระองค์ทรง เสด็จ ไปแปรพระราชฐานที่ลำปำจังหวัดพัทลุง
อืม
พระองค์รับสั่งว่าเมื่อท่านสวมเซิร์ชแล้วไม่ต้องยกมือไหว้ข้าพเจ้า
อืม
นี่เป็นสิ่งที่เราหยิบเอาประเด็นตรงนี้ มาบอกว่าคนไทยทุกคนพระเจ้าอยู่หัวเรา แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆที่มันไกลหูไกลตาของคนไทยทุกคนเนี่ย พระองค์ยังรู้
อืม
เพราะฉะนั้นเราลูกหลานไทยคนที่เป็นคนไทยอยู่ในผืนแผ่นดินไทยควรที่จะต้องรู้จักวัฒนธรรมอย่างน้อยที่สุดก็คือความเป็นรากเหง้าของเราเองแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณไปดู
อืม
อะไรที่มันเป็นวัฒนธรรมล้วนๆทั้งหมดนะครับ แต่ว่าตรงนี้ อยากจะสร้างความภาคภูมิใจให้อย่างน้อยที่สุดก็คือคนใต้และคนไทยทั้งประเทศมีความภาคภูมิใจต่อวัฒนธรรมของเราจากภาพยนตร์เรื่องเซิร์ชครับ
เป็นอาชีพลำสำรองสำหรับยุบวงเหรอครับ
ความคืบหน้าเป็นไงบ้างนะคะ
พี่ไม่ได้ใช้อาชีพสำรองหรืออาชีพหลัก พี่ทำทุกอย่างด้วยความรักทำทุกอย่างด้วยความสามารถที่ตัวเองมีที่เชื่อว่าการทำภาพยนตร์หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าพี่เองทำภาพยนตร์มานานแล้วก็เล่นภาพยนตร์มานานตั้งแต่ยุคแรกๆเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้มันไม่ได้เป็นส่วนยากที่ว่าเอ๊ะคนอาจจะไม่เห็นว่าพี่เอกเคยเล่นหนังเคยกำกับภาพยนตร์มา
อ๋อ ครับ
อืม
แต่พี่ว่ามันไม่เป็นเรื่องแปลก มัน ถ้าปัจจุบันนี้เป็นเรื่องที่ ไม่ได้ยากสำหรับคนที่อยู่ในวงการมานานอย่างพี่เอกครับผม
เออตอนนี้เริ่มถ่ายหรืออะไรไปแล้วหรือยังคะพี่เอก
ยังครับยังเป็นหนังนอกกระแสหนังที่เราไม่ได้ทำเพื่อกระแสสังคมแต่หนังที่เราจะทำเอาไว้เพื่อให้เด็กไทยลูกไทยหลานไทยได้ภาคภูมิใจสนับสนุนโดย
อ่าฮะ
ตอนนี้หนังจะฉายแล้วนะครับ
กระทรวงวัฒนธรรม
ขอเชิญทุกคนขึ้นโรงภาพยนตร์เลยนะครับดาราด้วยนะครับ
อ่ะพี่เอกใกล้ใกล้จะปิดวงแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างฮะใจหายไหมฮะใกล้จะปิดวง
ปิดไปแล้วปิดไปปีหนึ่งแล้ว
ขอด่วนเลยนะครับเพราะว่าหนังจะฉายแล้วเดี๋ยวไม่ได้ดูหนังนะครับ
พี่เอกวางแผนไว้ว่าจะเปิดกล้องอะไรถ่ายทำเมื่อไหร่คะ
ขอทีมงานเชิญนักแสดงขึ้นโรงหนังเลยครับ
หนังเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหลือตัดต่อ
ใครที่มาดูหนังขอเชิญเลยนะครับจ๊อบเดี๋ยวพี่ขอ
อ๋อคือทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว
ครับผม
ไปดูหนังหน่อยได้ไหมครับ
จะฉายเมื่อไหร่คะถ้าฉาย
น่าจะประมาณกุมภานะครับ
เอาไปเลย
แล้วก็มีผู้กำกับอีกหนึ่งคนที่มาเป็นพี่เลี้ยงก็คือคุณภาคภูมิ
ขอไปดูหนังก่อน นิกขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
วงจินดาคุณเพื่อนนะครับ
ค่ะ
คุณเพื่อนเขาจะเป็นคนมาคอย
มาเลยขึ้นไปดูหนังก่อน
ช่วยพี่เอกทุกเรื่องในภาพยนตร์เรื่องนี้
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับเพลงไปด้วยมาเร็ว